สวัสดีครับ อ่าอยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง รถไถ คูโบต้าเนาะครับ อ่าเป็นรุ่น M พี่น้องรุ่นใหญ่ เอ็ม ร้อยแปด เอส นะครับ ของทีมงานซายโก้ ทาง บ้านนาโพนะครับหรือว่าตำบลโพทอง อำเภอเสรภูมิเฮาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มาไถให้พี่น้อง อ่ามาไถให้นะครับ อ่า ที่แรกว่าจี เอามาขั้นเดียวครับเอาร้อยแปดเอ็ดมาขั้นเดียวหญ้าหลายนะครับ ผานก็เป็นผานแปดพี่น้องเจอหนาหนาก็เลยบ่ลงเท่าใด เพิ่นก็เลยไปเอา เอ็ม แปดห้ามาไถแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ เออ โอ้โมเมนต์กำลังมาบ่นี่ อ่ามาแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์พี่น้อง ตัวนี้เป็นหางหกนะครับ อ่าน่าจะไถแปลงที่หญ้าหลายๆได้ดีกว่า อ่าเพราะว่า ใบหน่อยก็กัน อ่าเดี๋ยวรอชมครับ น่าจะลงคนละแปลงครับหรือคนที่ไถน้ำกัน อ่า นี่ ร้อยแปดเอสครับ ผานเป็นผานพ่วนนะครับผานแปดพี่น้อง เอ็ม แปดห้านี่มันเสียรถนะครับเป็นผู้ขับพี่น้อง อ๋อมื่อนี้ เขาท่าครับมื่อนี้ได้เบิ้งรถใหญ่ๆเนาะครับมื่อนี้มาไถให้พี่น้อง
จระบีนี่ นะรอดจระบีนี่มาเลย
<laughs>
ไปแปดหาคุณก่อนได้มันหกเด้อ
อ่ะแปดหาไปแปลงคุณครับ อ่าผานหกนะครับ เพราะว่าหญ้าหลายต้องเอาผานหกไปลงพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจังติดตามไปเบิ้งพี่น้องเบิ้งเจ้าร้อยแปดเอ็ดก่อน นะครับ ซายโก้เป็นผู้ขับเองนะครับคันนี้ร้อยแปดเอสนี่ เครื่องเป็นสี่สูบนะครับ อ่า ร้อยแปดแรง Direct Injection Turbo นะครับ นี่ สำหรับเจ้าร้อยแปดเอสนี่ เนื้อที่ก็ประมาณสิบไร่ละพี่น้องที่เพิ่นมาไถมื้อนี้นะครับ ที่แรกว่าสิไถคันเดียวนะครับ ไถบ่ได้นะครับผ่านแปดมันมันหญ้าบ่ลงนะครับ ก็เลยต้องจัดเจ้าแปดหามานำ ทีมงานซายโก้ สนใจใส่บริการเพิ่นก็ เดี๋ยวจังโทรไปเว้าไปคุยเพิ่นเอาพี่น้อง สำหรับทางบ้านเฮา ทีมงานซายโก้นี่เพิ่นมีครบวงจรครับ รับปลูกอ้อย อ่าตั้งแต่ผันลงผานแรกนะครับ จนว่าปลูกแล้วพี่น้อง ผู้ใดที่ใช้บริการเพิ่นก็โทรไปเว้าไปคุยเอา สำหรับผู้บ่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการปลูกอ้อยนะครับ พามาเบิ่ง คูโบต้าร้อยแปดเอสนะครับ ไถ พวนนะครับ ไถเพื่อสิปลูกมันพี่น้องมองนี้ เดี๋ยวตากดินจัก สี่หามือนะครับจังสีมาลงหางสามพี่น้อง เนื้อที่ก็วางสิบไร่เนี่ยแหละพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิลงไว้ในคลิปให้พี่น้อง จัง ไปบอกไปคุยกับเพื่อนเอาผู้ที่ใส่อยากใส่บริการ ทีมงานซายโก้ ทางบ้านนาโพ ตำบลโพทอง อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แถวบ้านเฮานี่พี่น้อง น้ำหนักนี่ ประมาณสี่ตัน นะครับสี่ตันกว่าๆพี่น้อง เจ้าร้อยแปดเอ็ด มันเกือบห้าตันนะครับ หม อ่ะ เอาซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องมานี่นะครับ อ่าร้อยแปดเอสนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อครับ สมบัติดั้มซิ่งกันไหมพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ